ผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่สมัครและจ่ายเงินภายในวันที่ 4-24 สิงหาคม พ.ศ. 2564 จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 โดยสมัครใหม่และชำระเงินสมทบระหว่างวันที่ 4-24 สิงหาคม พ.ศ. 2564 และอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 19 จังหวัด ได้แก่ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี อ่างทอง นครนายก ปราจีนบุรี ลพบุรี ระยอง สิงห์บุรี สระบุรี นครราชสีมา เพชรบูรณ์ และตาก ซึ่งณปัจจุบันยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ตามโครงการเยียวยาได้ จึงเกิดคำถามว่าจะสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันไหน สำหรับคำถามนี้ นางสาวรัตดาแซ่ลี้ โฆษกสำนักงานประกันสังคม ได้ตอบคำถามในรายการสถานีประกันสังคมเมื่อวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2564 ว่า ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ที่สมัครและจ่ายเงินสมทบในวันที่ 4-24 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ยังไม่สามารถตรวจสอบสถานะสิทธิ์ได้ในปัจจุบัน ไม่ว่าช่องทางใดก็ตาม ทั้งนี้เนื่องจากสำนักงานประกันสังคมยังไม่ได้ทำการประมวลผลข้อมูลจากหน่วยงานรับสมัคร ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมจะเปิดให้ทำการตรวจสอบหรือเช็คสิทธิ์ได้ตั้งแต่ประมาณวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2564 เป็นต้นไป ครับ ก็เป็นคำตอบจากโฆษกสำนักงานประกันสังคม ที่ออกมาแจ้งข่าวความคืบหน้าให้กับผู้ประกันตน ผ่านทางสื่อต่างๆตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และขอขอบคุณข่าวจากรายการสถานีประกันสังคม อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ